ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะโบนะคะ ธนวรรณ ไลดันค่ะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมารู้จัก FoodPaying นะคะ ก็ทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของสารสกัดสมุนไพรนะคะ ส่งออกค่ะ แล้วก็เป็นบริษัท trading ค่ะ
ทำวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ คิดแล้ว
อ๋อต้องอีกก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่สุธีนะคะ พี่สุธีซึ่งเป็นคนแนะนำมาค่ะตอนแรกเองก็ พี่เขาแนะนำมานี้ก็เพื่อ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ โหลดไว้เพื่อเอาไว้ใช้ เพราะว่าตัวเองก็ใช้ service ของบริการ Food Delivery อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเจออะไรที่มันสุดยอดขนาดนี้นะคะ
ทำวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ คิดแล้วก็
ครั้งแรกที่เห็นก็ เพื่อความสบายนะคะ โดยโดยตอนนั้น รู้จักครั้งแรกก็ว่าโหลดไว้สมัครเป็นสมาชิกไว้ เก้าสิบเก้า บาทเพื่อต้องการได้ส่วนลดนะคะ แล้วเพื่อสะดวกในการ สั่งอาหาร เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะ ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่
ทำวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ คิดแล้วก็ต้องทำอย่าปล่อย
อ๋อค่ะ ตอนแรกก็แค่จะสมัครไว้เพื่อ ใช้บริการเองนะคะ พอได้ศึกษาจริงๆแล้ว บอกได้เลยว่า เอ๊ะ มาถามกับตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ ลงการลงทุนแค่นี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เราสามารถไปเป็น partner เป็นหุ้นส่วนในร้านอาหาร ซึ่งแค่ไปแนะนำเฉยๆให้เขาเข้ามาร่วมโครงการเนี่ยนะคะ เราก็สามารถเป็นได้ไม่จำกัดนะคะ อันนี้แหละค่ะ สิ่งสิ่งที่ว่าเฮ้ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายๆสำหรับเราเองนะคะ เรารู้จักร้านอาหารเยอะไงคะ ปกติแล้วนะคะ ร้านอาหารที่รู้ๆหลายแอปนะ เพราะโบใช้บริการพวกนี้อยู่ ก็จะรู้ว่าร้านอาหารเนี่ยเขาเสียค่า จี พี ค่อนข้างจะสูงนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ พอบอบอกว่าอันนี้แอปคนไทยใช่ไหมคะ เสียภาษี เอ้ย เสียแค่ จี พี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็บอกว่าเออ มันก็น่าจะดีนะคะ คนไทยช่วยคนไทย เวลาโบไป ร้านค้านะคะ เป็นร้านอาหารก็จะบอกว่าพี่คะเนี่ยแอปเปิดใหม่ จี พี ของเรานะคะ ร้านค้าสมัครฟรี จี พี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่สนใจไหมคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ร้านค้าเขาก็ happy ค่ะยินดีแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ที่เราจะเป็นหุ้นส่วนในของการทำธุรกิจตัวนี้นะคะ ก็เลยลุยทำเต็มที่เลยค่ะ
ทำวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ คิดแล้วก็ต้องทำ
ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ยัง ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาจริงๆนะคะ เห็น FoodPaying ที่ไหนหรือใครไปชวนนะคะ ให้เปิดโอกาสของตัวเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่า มันสุดยอดจริงๆกับการที่ไม่ต้องเอ่อ ทำลงทุนเยอะในการตัวนี้เราก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้นะคะจะดีไหมคะถ้าคุณจะลงทุนได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนร่วมเป็นหุ้นส่วนในร้านอาหารได้ทั่วประเทศด้วยเป็นเจ้าของวินได้ด้วยค่ะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปศึกษาแล้วก็ หาความรู้แนะนำกับเพื่อนที่แนะนำนะคะ